มาแล้วอย่ไหนนี่เหรอมาแล้วครับ This is Springvale There must be some clues about Rafter around here ข้างหน้าคือบ้านบาร์กี้มันจะมีอะไรเกี่ยวกับบอแสของโจนบ้างละ่ะ The sister from the cathedral put some secret animal markings on the artifacts he took เราต้องหาเครื่องหมายเทพแห่งลมให้ได้นะงั้นเธอลองใช้ดวงตาแห่งทํามองดูสิ left by strange bird or an animal slime animal slimes are airborne creatures they don't leave marks on the ground unless someone stones them oh hey what do you think this is it looks like a broken tree branch oh, oh, kind know. Know. it's from a frame of a wing glider therefore there are no elemental traces on it hmm. yeah, sure. piece of cloth with animal markings on it นี่คือเศษผ้ามีร่องรอยของาธาตุลมด้วย Looking at the design and the way it's woven there's a good chance it came from a wing glider จากดูวิธีการทอแล้วนะฉันว่าน่าจะเป็นเศษผ้าของเครื่องร่อนวิหานแน่นอน Wow our r e d e r s have to be textile experts now it's a harder job than i thought โอเคดูเศษผ้าเนี่ย สามารถบอกรู้เลยเลยหรอว่าเป็นเครื่องร่อนเวหาเนี่ยถ้าเกิดเป็นของโจรจริงทางนั้นเครื่องร่อนเวหาของเขาน่าจะพังแล้วแหละล่องลอยเทพแห่งลมมันพัดลงมาในข้างหน้านะเราลองเข้าไปดูข้างหน้ากันไหม <c oughs> จะบอกเจ้าโจรน,นั่นหนีเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอหัวแต่คุยอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้คำตอบหรอกนะจอตอนนี้เอ็กเราตามบาแแสของมันกันไปเถอะ เอาห้างหน้ามันจะมีอะไรเครข้ขรามาอยู่นะเหมือนเป็นเสียงการต่อสู้หรือจะเป็นเจ้าโจรน,นะเร็วพวกเราหนีกันเถอะ เอาน่าจะเป็นตรงนี้ไหมเฮ้ยมาทำอะไรมาทำอะไรกับเพื่อนผมออกไปคุณไม่สมควรุตกๆๆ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 ๆผมว่าคุณไม่สมควรที่จะ มายุ่งกับเพื่อนผมตรงนี้ออกไปซะครับผมเ The have The dare any ยี่ยมไปเลยนี่คือกองทัพอัศวินใช่ไหมโอ้ยเราหนีมาตั้งไกล พวกโจรมันก็ไม่น่าจะตามเรามาแล้วแหละ <What happened? S 1> เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอข oh, องพวกเราโดนโจมนตีแต่ยังดีนะที่เราวิ่งเร็ว Tell me, did you see which way went? me see he did which you way คุณเห็นเจ้าโจรมันวิ่งไปทางไหนบ้างมั้ยอ่ะ I managed to catch a glimpse as I ran from the Hilly c h u r l e s I think he went... that way. ฉันวิ่งหนีก็เลยไม่ได้มองอะ่ะน่าจะอยู่ด้านหน้าละมัง้ง Seems like a strong lead. On with the chase! ในที่สุดก็จะบอเสร็จจนได้เพราะเรารีบตามไปเถอะโอเคมาดูซิว่าต่อไปเราจะเจออะไรโอ้โห oh, เจออะไรไม่รู้แต่ตรงนี้เพียบเลย จะมีอะไรแล้วนะไปเอาคิดว่าไม่มีอะไรตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรดันมีอะไรอีกเอาโอ้แข็งแข็ง

Ow! Oh. That's cheating! Apart from the hilly churls, there's a bunch of funny looking people, too! Oh Judging by right, the know. type of wind gliders they've got, I'd say this lot is with Raptor. If that's the case, what are they hanging around here for? Oh my god. ว้าวดูสิข้างหน้าไม่มีรอยเวทแล้วนะเขาไปได้ไม่ไกลหรอกเพราะเรารีบตามกันไปเลยเธอต้องบินไปด้วยแล้วปล่อยระเบิดไปด้วยนะ โชพิศดารด้านล่างนะ่ามันเยอะมากเลยนะเราโดนโจมตีแน่ๆ you you โอเคทุกคนเดี๋ยวผมสรุปมนกีนี้ให้นะเหมือนแบบว่าจะให้ผมทดสอบนะครับผมในการบินนะครับผมถ้าเกิดผ่านก็ถือว่าดีไปถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็ถือว่าตายนะครับผมถ้าเกิดเราสอบผ่านเราก็อาจจะได้บัตร ที่เราทำกันอยู่ได้นะมา เราทำไปเรื่อยๆเราใส่เรื่อยๆอยู่แล้วเราเรื่อยๆอยู่แล้วมีอะไรอีกไหมไปๆต่อนี่คือยาวๆไปเลยนะนี่คือเรายาวไปเลยนะไม่ลงพื้นเลยนะยาวๆเลยนะ สิครับอุวยอุยอ,อ,อย่าลงพื้นนี่นะนี่คือในการตูดยากนะไม่ให้ลงพื้นนะ นี่คือฝึกการทับตอบในการบินจริงหรือไม่เนี่ยมันก็ถือว่ายากอยู่นะ <Yeah. S 1> ยากอยู่นะ nice. you ผมบอกแล้วว่าการบินนะผมอะเหนือเทพอยู่แล้ว